สวัสดีครับ ได้ลาวล่ะ
เร็วลงคอ วันนี้มาทำไร
เปิดคลิปก่อนเอ้ย
เออแล้วทำไรวันนี้
แล้วเอ้ยจ้า อยู่ก่อนสิ
ทำไรอะวันนี้นะกันเล้งไปเลย
กัน วันนี้เรา เอ้ย
กับวันนี้นะครับเรามาทำไร
เรามาตั้งแคมป์นอน เรามาตั้งแคมป์นอนในป่ายาง ถึงก็ไม่มีอะไรทำ
ตามเคย ไม่รู้ทำไรอีกตามเคย
ก็มันอยู่พันนี้แหละก็ต้องทำใจเอาวันนี้เราก็มาตั้งเต็นท์เดี๋ยวเราก็มาเตรียมพื้นที่เตรียมของเตรียมอะไรก็ กับช่วงครับ
แคมปิ้งแคมปิ้ง
เดี๋ยวก็ อ๋อ
เราก็ ถึงเต็นท์กันเสร็จกันเลยนะครับข้างหลังนะครับที่แบบที่นอนไว้เสร็จแล้วเริ่มหิวเลยนะครับเริ่มหิวเลย
เริ่มมีแล้วครับตอนนี้
เราทำอะไรกินแล้วนี่วันนี้ดิมีนี่อะไร มีฟางนะครับมีฟาง
มีฟางครับมีฟาง
ทำอะไรอะ
มีฟางก็ต้องมีไก่ใช่ไหม
เออก็คือ
แล้วไก่คุณมีอะไรไหมไก่คุณ
อ๋อเอาฟางออกก่อนไง
ไก่ อ๋อฟางออกก่อนนะครับ
มันหลงมามันปืนเดี๋ยวกองเก่งกองเก่งล่ะ
ฟาง ไม่รู้ไก่ยังมีอยู่เรื่อยมานะครับ
มา ไปโจเลยนี่
อ่ะโม กับโม
มาตอนน้ำนะครับสำคัญ ไปไหนก็ต้องมีน้ำสำคัญ คือการไม่ได้เลย
มาม่า
มา
เรียกให้ดีด่ะ
ฮะ
ก็เรียกอะไรมาม่าก็เรียกอะไร
คืออะไร
มัมมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นะ
ไม่มีโฆษณา
<laughs>
แต่คือต้องอุ้ย อะไรไปเลย
อะไร
ไกล เดี๋ยวเราจะมาออฟนะครับ ออฟมา
โอเคเดี๋ยวเตรียมของเตรียมเลยเดี๋ยวไปเล่กันวิธีการทำไก่อบฟางกันนะครับ เอาไปไม่เสียเวลานี่ก็มือทำกันแล้วเราก็มาทำการมักไก่หนึ่งก็ไม่มีอะไรมาก็เนี่ย เอาเรามักเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทำการบังสักนิดนึงให้มันบางเพื่อสุกง่ายๆเกี่ยวกับธรรมชาติครับพี่น้อง
อะไรนะ ตั้งปอ
ต่างเร่ง
อ๋อตั้งเรงใบปอใบยันนะครับใบเรงใบไง
ครอบเรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะตั้งกลองนะครับและใจกำเร็วเลย
เอาเนี่ยครับ กระพานมาสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เลย เดี๋ยวเรา ลองยกดูกันครับ ว่า จะเป็นแบบไหน ทำที่กล้องไว้เรียบร้อยนะครับ
อ้าว
เกือบครับเกือบไม่ได้กินครับ <laughs> โอ้ย
ไปดูฟังดูฟังข้างใน
ไหน
ควันนะข้างใน
ควันมากับควันผัก
โอ้ย
โอ้ถือว่า โอเคครับ ไม้ก็ไม่มากก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผม ลองทำ
ไม่มีสูตรไม่มีอะไร
ไม่มีสูตรไม่มีอะไร
อยากจะกินอยากจะทำอ่ะ
ฟุก ใช่ครับ
ทำเผื่อให้ FC ให้คนดู ด้วยนะครับ ร้อนไหม โอ้ ดูเนื้อนะครับ
ไอ้ร้อนมันก็ร้อนนะแต่ว่าผมอยากกินมากกว่านะครับ ลองเลยสักนิดก่อนนี่ โอ้ร้อน
เอามีดนู่นมีดเนาะ
มีดนะ แล้วโง่จริงๆว่ะ ข้างนอกซุกนะแต่ข้างในนี่ไม่รู้นะคุณว่าซุกไหม
ซุกเอามา
โอ้ใจได้เลย
เอาเนื้อซุกเนื้อซุก ซิมเบิง
ไว้เจ้าตีไปก่อน
ไม่เห็น เลยไม่เห็นนะครับ กลางคืนด้วยไม่มีไฟครับไม่มีไฟฝากข่าวถึงนะครับ ทีนี้
โอ้ย
รสชาติเป็นยังไง กับเครื่องมัก
ข้าวเครื่องมักดีครับ อร่อย
เนื้อขาวเลยนะครับสุกนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไฟแรง
ได้
ฟังนะครับ
หอมรู้สึกว่าหอม จะหอมนะ
หอมฟัง
ใช่
ใช่
รู้สึกว่าจะหอม
มันฟัง
เดี๋ยวก็ เราก็ ยกไปนั่งกินดีเราทำไปเลยวะอันนี้เราก็มานั่งที่เราทำตั้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเกะ
โอเค
ออกกันเลย น่าจะทุกเตือทุงนะคุณว่า
ตัวถึงจะเหลวควายมันร้อนควายมันแรงมากเลย
จ้ะ แข็งเหมือนกันนะครับนี่เฉียกธรรมชาติเลย ไม่ไปเฉียกดีว่าเขาบันลิตมันเลยนะครับ โอเค
โอ้ยสุกตัวถึงข้างในเลย
ข้างล่างนี้ ไม้ไปนิดนะแต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เปื่อยจะเนียนอย่างหนังนี่สวยนะครับหนัง
ลงเล่นงดีลงเล่นงดีโอ้ย
อืม
เนื้อนุ่มมากครับ เนื้อนุ่มปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน โอ้ตอนนี้ไหนมาไกล ฟานครับฟาน ลองดูได้ลองดูได้ เอาคุณปืนลองชิมชิมเลยครับชิมเลย
โอ้ยเลยเหนือรู้จักกระดูกเลย
โอ้
โอ้ยร้อนร้อน
ร้อนแล้วครับตั้งกับไฟร้อนอุ้ย
โอ้ยเลยเหนือเอาดูเลยมันเอาดู เอาน้ำมีละมีละ
น่าร้อยนะ
โอ้ยเลย
แหล่รุดมาเป็นก้อนมันเลย
หวานหวานหวาน เนื้อมันหวานเดี๋ยว
ข้าวเครื่องนะ
เก้าเครื่องเก้าเครื่องขึ้นมา
เครื่องปลาโลนะครับเครื่องปลาโลลองดูได้ครับไอ้ยะ นั่นอย่างเป็น นั่นๆน้อยๆเลยนะ แต่
แต่เนื้อเอาดูเนื้อนิ่มเนื้อนิ่ม
ก็ยังไหมก็ยังไหมก็ยังไหม ถือว่าโอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
ปรับรวมแล้วโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวแกฟัง หนังหนังหนัง
เอานะครับ เดี๋ยวก็กินไก่กินเนื้อกันก่อน เดี๋ยว หัวยาว จะพาไป ดูบรรยากาศยามเช้าในควน
อากาศดีมากเลย
ใจ โอ้ไฟดับไฟดับไฟดับ
ลมแรงครับ
ล
อากาศ
มแรงไฟดับ
หนาวหนาวหนาว
เดี๋ยวจะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศหัวเช้าตอนตะวันขึ้น ว่าจะสวยงามสดใสแค่ไหน รอติดตามครับ เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย นะครับตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วคุณ6 โมงซะมา
อากาศเย็นมากเลย
อากาศเย็นมากเลยขึ้น
ต้องร้อนกินกาแฟไปกินละ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
วิวสวย
วิวสวยๆ ที่ตาประดู
ๆถามว่าดู
เดี๋ยวจะ
วันขึ้นวันขึ้น
วันขึ้นเดี๋ยวจะขี่รถกันไป
เดือดเลยกินกาแฟกินละ
กาแฟกับกาแฟวัวเจ้าเจ้าแลแก้วก่อนเลย ไม่รู้เป็นว่าริ่งกันไหมนะครับ ง่ายๆเอาอย่ามากอย่ามากอย่ามากไม่ดีแต่เดี๋ยวไม่ดี
อะไรกินได้ ก็ได้ปืนมาแล้ว
เดี๋ยวไม่ดีนะมันทำอะไรได้
ครับวันนี้
ก็คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ได้ชมบรรยากาศได้กันแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราทำอะไรก็ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยรอชมคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกัน
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิป ที่เรา
จริงๆ
เพราะเราจะกลับมาทำแบบจริงจังกันแล้ว
ครับ บ๊ายบาย ครับ